สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะพาพวกเรามาทำเฉลยใบงานในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือใบงานนี้เลยนะคะ ใบงานเหตุผลเชิงตรรกะนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะค่ะสำหรับใบงานวิทยาการคำนวณนะคะ ใบงานเรื่องเหตุผลเชิงตรรกะนะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนนะคะ พิจารณาภาพที่กำหนดให้แล้วเติมภาพที่หายไปนะคะ ลงในกรอบให้ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ใบงานนี้ ห้า คะแนนนะคะ เรามาดูที่ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ใบงานเหตุผลเชิงตรรกะนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนทำการวิเคราะห์เปรียบเทียบนะคะ หาความสมเหตุสมผลนะคะ ว่ารูปภาพนะคะ ที่คุณครูปุ้ยกำหนดให้ แล้วมันจะมีกรอบหนึ่งกรอบนะคะ ที่หายไปไม่มีรูปภาพ นั่นแหละค่ะ ในกรอบนั้นนะคะ ให้นักเรียนหารูปภาพที่หายไปนะคะ ข้อนี้นะคะ นักเรียนก็จะทำการคิดวิเคราะห์เปรียบเทียบแล้วนะคะ ข้อมูลนะคะ รูปภาพแต่ละรูปภาพมีทั้งหมด สอง รูปนะคะ แล้วรูปที่หายไปนะคะ เป็นแมสสีเขียวนั่นเองค่ะลุยกันต่อข้อที่สองและข้อที่สามนะคะ เรามาดูที่ข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สองนะคะ คุณครูให้รูปภาพมาทั้งหมด สี่ รูปนะคะ บางคนก็จะใช้เทคนิคในการแบ่งกลุ่มนะคะ ออกเป็นสองกลุ่ม เมื่อแบ่งกลุ่มเสร็จแล้วนักเรียนจะมองได้ง่ายขึ้นค่ะ อย่างกลุ่มที่หนึ่งนะคะ รูปภาพตรงนี้ค่ะ หายไปหนึ่งรูป แสดงว่ารูปภาพนั้นคือรูปอะไรคะรูปภาพนั้นก็คือรูป ติ๊กต็อก นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อกลุ่มที่หนึ่งเต็มแล้วนะคะ เราก็มาพิจารณากลุ่มที่สองกันต่อเลยค่ะ เขาเติม ติ๊กต็อก มาให้แล้ว นักเรียนก็ทำการเปรียบเทียบกับชุดที่หนึ่งค่ะ ว่ารูปภาพแต่ละรูปควรที่จะเรียงลำดับกันอย่างไรนะคะ เฉลยเลยนะคะ นี่ ส่วนอีกสองช่องที่เหลือคุณครูให้นักเรียนทำเองนะคะ เรามาต่อกันที่ข้อที่สามกันค่ะ ให้นักเรียนทำการพิจารณาไอศครีมทั้งสามรูปแบบนะคะว่ามีตำแหน่งไหนบ้างที่ไอศครีมอยู่นะคะ จากนั้นให้นักเรียนเติมตำแหน่งที่ยังไม่ได้ไปอยู่นะคะ นี่คือช่องที่หนึ่งนะคะ ช่องที่สองและช่องที่สามนะคะ พิจารณาช่องที่หนึ่งและช่องที่สามเปรียบเทียบกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นไอศครีมโคนนะคะ ช่องที่หนึ่งเนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งนี้ค่ะ ส่วนช่องที่สามเขาอยู่ด้านล่างค่ะ ตำแหน่งที่อยู่ด้านล่าง เอ๊ะ เหลืออีกหนึ่งตำแหน่งที่เขายังไม่ไปนะคะ ก็คือตำแหน่งที่อยู่ด้านบนมุมขวามือนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็พิจารณาในไอศครีมแบบถัดไปนะคะ และไอศครีมแบบสุดท้ายให้นักเรียนเติมลงไปเองนะคะ สู้ๆค่ะ มาค่ะ เรามาลุยกันต่อข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ง่ายมากเลยค่ะ ให้นักเรียนเล่น เอ็กซ์ โอ นะคะ จะเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ สามช่องแรกคุณครูมีการกำหนดมาให้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถเติมต่อลงไปได้เลย นี่เติม O ปุ๊บชนะได้เลยนะคะ หรือนักเรียนจะข้ามมาเล่นในช่องสุดท้ายได้เลยค่ะ เล่น เอ็กซ์ โอ นะคะ โดยเริ่มจากอะไรก่อนก็ได้ค่ะ สมมุติว่าคุณครูเป็น O นะคะ คุณครูก็ใส่ O ลงไป จากนั้นนะคะ ก็อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็น X ก็ได้นะคะ เติม X ลงไปค่ะ เอ๊ะ ทำยังไงเราจะชนะนะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าให้นักเรียนพิจารณาสีค่ะ สีในแต่ละช่องนะคะ ช่องที่หนึ่งอ่ะ คุณครูเรียกเป็นแถวนะคะ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ และแถวที่ห้า แต่ละสีนะคะ มีการเรียงลำดับอย่างไรนะคะ บางคนก็จะบอกว่ามันเรียงเป็นแบบขั้นบันไดค่ะ แนวทะแยงค่ะ อ่า แบบนี้ค่ะ เติมสีลงไปเลย ต่อมาสีม่วงค่ะ ครูปุ้ยพิจารณาสีในลำดับถัดไปนะคะ ต่อจากสีเหลืองก็คือสีม่วงค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ นี่ อ่า เมื่อมาถึงแถวที่สี่นะคะ มันไม่มีช่องให้นักเรียนใส่แล้วนะคะ เขาก็เลยทำการวนขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ นำสีเขียวมาเติมด้านบนแบบนี้ค่ะ อ่า ที่เหลือคุณครูให้นักเรียนทำเองนะคะ เป็นการฝึกไปในตัวด้วยนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มาพาพวกเราเฉลยใบงานนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนใครที่ยังไม่มีใบงานนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทิ้ง อ่า คิว อาร์ Code ไว้นะคะ ให้นักเรียนสามารถสแกนเข้าไปดาวน์โหลดใบงานได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาพวกเราไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย